ครับสวัสดีหมอกุ๊กนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจกับหมอกุ๊กแล้วก็มาตามแนวทางเนาะก็ของหมอกุ๊กได้เก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์กับหกศูนย์เนาะหมอกุ๊กเนาะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
อ่าครับ
มันเราไม่ได้กลับหัวกัน
อ่าครับผม
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าได้เก้าศูนย์ตรงๆเลย
<chuckles> ใช่
นะครับเก้าศูนย์กับแต่ว่าถ้ากลับหัวก็จะได้หกศูนย์อยู่เนาะหมอกุ๊กเนาะ
จ้ะ
นะครับของหมอพันธุ์ก็ถูกเหมือนกันนะครับได้เลขเก้าสองเหมือนกันนะครับผมก็คือของหมอกุ๊กได้หกศูนย์ของหมอพันธุ์ได้เก้าสองนะครับก็คือมันถูกเป็นเลขความฝันเนาะ
อา จ้ะ ค่ะ เป็นเลขความฝัน
เลขความฝันอันนี้รู้สึกว่าจะปล่อยตั้งแต่กลางๆงวดนะใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ กลาง ๆงวดนะคะที่ปล่อย
อืม ครับ
ปล่อยตัวแรกเลยแม่นบ่
เลข
เราปล่อยความฝัน
เออ
ตัวแรกเลยเนาะ
เออครับเลขเลข
แปดเก้าศูนย์
เออครับเลขเลขที่ตีมาจากเลขอะไรนะ
พระอาจารย์มาบอก
เลขที่ เออใช่
เดี๋ยวพระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์มา
ให้
ค่ะ
ให้นะครับ
ค่ะ ที่บอก เพิ่นบอกนะคะ
อืม
บ่ได้ไปกลับหัว
ครับครับผมแต่ว่าถ้ามีท่านผู้ชมไปกลับหัวนี่ก็จะมีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กอยู่เนาะในงวดที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผ่านมานะครับทีนี้งวดนี้ล่าสุดฝันอีกแล้วใช่ไหมหมอกุ๊ก
ฝันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ฝันนะคะ ฝันเมื่อคืนเนาะ ฝันที่ว่าฝันเห็นเพื่อน เพื่อนที่เสียไปแล้ว
ครับ
นะคะ เขาเสียไปแล้ว พอดีเขามาหน้าตาเขาแต่งหน้าแต่งตามาเขาสวยนะคะ ปากก็แดงหน้าก็เนียน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าเขาไปใช้อะไรมา เขาบอกว่ามีครีมรองพื้น ก็เลยอยากได้กับเขา เขาว่า อ่ะ เดี๋ยวขายให้ห้าสิบนะคะ เขาบอกว่า
อืม
อ๋อ
ขายให้ห้าสิบนะคะ เขาให้คนเดียวนะที่ให้ห้าสิบ คนอื่นเขาไม่ได้ขายราคานี้
ค่ะ
ก็เลยว่า เอ้า
อ๋อ
มันแปลก อุ๊ย ขนลุก <chuckles> มันแปลกๆเนาะ
อืม
ก็เลยว่า เอ้า ทำไมเขาจะมาขายให้เราแค่ห้าสิบ
ค่ะ
อืม คนที่เสีย คนที่ตุยไปแล้วเนาะ
ก็คือเป็นเพื่อนของหมอกุ๊กที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ เมื่อคืนฝันเห็นเขา
อ๋อครับ
แบบว่าไม่เคยฝันเห็นสักทีเลยใช่ไหมคะ?
นานมากแล้วไม่ได้ฝันเห็นเขาเนาะ เขาเสียตั้งแต่เขาอายุยี่สิบห้า
โอ
ยี่สิบ้สี่ ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าอยู่ทุกวันก็จะไปห้าสิบด้วยกันนะ <chuckles>
อืมก็คือบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในในบ้านนี้ในบ้านข้างๆกัน
หมอกุ๊ก อ๋อ
นะคะที่เรียนด้วยกันมาเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กเนาะ
อืมก็คือมาหน้าทาหน้าขาวมาเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
หน้าขาวบอกเลยว่าหน้าเนียนนี่สวยมาก หน้าเขาที่เธอแบบ โอ้โห อะไรจะเป็นทาได้ดีขนาดนั้น แต่งหน้ามา ถ้าเราก็เหมือนก่อนที่จะตุยที่จะเผาเขาก็แต่งหน้าศพเนาะ
อ๋อครับครับ
อืมแต่
ก่อนที่จะเผาเนี่ยก็แต่งหน้าศพขาวๆเหมือนกัน
ค่ะ แต่มาฝันเห็นปกติถ้าฝันเห็นเขาจะไม่หน้าแบบนี้
เออ ครับ
ค่ะ
อืม แต่มาเมื่อคืนนี่คือแบบ เอาขายให้ห้าสิบ อะไรพอตื่นเช้ามา
อืม
อะไรห้าสิบ หรือว่ามาบอกโชคหรือเปล่า
เออ
มาบอกเลขหรือเปล่า ห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ
เออครับผม
เพิ่นมาให้โชคบ่จักเนาะค่ะเนาะ
แมน
เออ
อืม
ขายของให้ห้าสิบบาท
ขายของให้ห้าสิบบาท
ครีม
ทั้งๆที่ไม่ใช่ราคานี้
อืมครับ
ค่ะ
ของมันแพงนะคะ
มันมันเป็นครีมอะไรครับหมอกุ๊กเป็นกระปุกแปรงทาหน้า
มันเป็นกระปุก มันเป็นเหมือนเป็นมันครีมรองพื้นนะคะ แต่เป็นน้ำ
ครับ อ๋อ
นะคะ จะไม่ใช่เนื้อครีมแต่มันเป็นน้ำ
ครับ
อืม
แต่ว่าขายให้ในราคา ห้าสิบ บาท
ขายให้ห้าผีมา
ค่ะ
เออ
ขายของให้
ผีมาขายของให้นะครับ
<laughs> ผีมาขายของให้นะมาขายครีมให้
เออ แปลก
ค่ะ เพิ่นมาบอกเป็นโตเดะค่ะเนาะ
นะครับ
เออ
จ้า
ครับ เหมือนกับเพื่อนมาบอกนัย ๆ ว่า ห้าศูนย์ นะ แบบนี้เนาะ
จ้าแต่ไม่ได้บอกว่าเออซื้อตัวนี้เด้อเพิ่นบ่ได้ว่า
อืม คร
นะ
อืม
ับ ๆ เพื่อนไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อ อย่างงี้เนาะ
แต่แต่ขายให้แต่เขาขายให้เรา
ครับ
นะคะเมื่อกันเมื่อคืน
แต่มีก ครับ แต่มีคนเคยฝันในลักษณะนี้แล้วเลขมันออกนะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
คือยายสมศรีน่ะ
เพราะว่าเคยคนคนนี้เคยเขาบอกนะเขาบอกว่าเขาก็มามาพูดในทำนองแบบนี้แหละนะคะก็ก็ถูกอยู่ก็ได้อยู่
อือ
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาจะมาลักษณะแบบนี้
มาบอกแบบเป็นนัย ๆ แต่ว่าเป็นตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อ๋อ ก่อน ก็คือก่อนหน้านี้หมอกุ๊กเคยฝันเห็นเพื่อนคนนี้ เมื่อก่อนก็เคยฝันเห็นใช่ไหมครับ?
แต่เมื่อก่อนก็เคยฝันเห็นแต่ก็เคยได้จากเขาอยู่
อ๋
อ๋อ
แต่เรา
อ
ค่ะ
ได้น้อย
ครับ ครับ
เขา เพิ่นมาบอกเป็นโตคืองวดนี้บ่ค่ะ
แต่จะมามาพูดประมาณนี้แหละ
ครับ
นะคะบางครั้งเขาพอเขาชี้ก็เราก็มาเป็นตีเป็นตัวเอาเหมือนตีความฝัน
อืม อ๋อครับครับผม
นะคะแต่มาคราวนี้เขาบอกเป็นตัวเลขเนาะเขาว่าขายให้ห้าสิบ
ครับ ครับ
อ้าวก็สิมาขายให้ห้าสิบก็ยังงงตื่นขึ้นมายังงงอยู่นะว่าทำไมมาขายให้ห้าสิบ
อืม ครับ
หรือว่าเพื่อนมาบอกเลข
เออ ก็คือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่หมอกุ๊กเนี่ยได้ฝันเห็นเพื่อนคนนี้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เป็น เป็นครั้งที่ สอง หรือว่าครั้งที่ สาม
ประมาณครั้งที่สามนะคะแต่นานแล้วนะแต่ตั้งแต่ตุยไปเนาะ
อืม ครับ ครับ
นะคะที่มาลักษณะที่จะมาให้โชคเรานะเขาจะมาในการนี้อีกถ้าจะมาแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ แล้วแล้วรอบก่อนที่เพื่อนหมอกุ๊กมาบอกเนี่ย
คือเห็น
มา มา มาบอกในลักษณะไหนครับหมอกุ๊ก
คราวก่อนมาบอกในลักษณะช่วงเราจะชวนไปทำบุญนะคะเขาเอาอะไรมาให้นี่แหละนะคะเป็นสิ่งของมาให้
ครับ ครับ
มีสองชิ้นหรือสามชิ้นนะคะก็เลยก็นับไอ้เขาก็เป็นเป็นผีนะผีเราก็จะตีเป็นศูนย์
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งของก็จะเป็นสามหรืออะไรนี่แหละที่ก็จะตีกับสิ่งของก็ใส่ตัวเขา
ครับ
เพราะว่าอายุจะไม่จะไม่ไปเล่นอายุเขา
อ๋อ ครับ
นะคะจะไม่ซื้ออายุเขา
ครับ อ๋อก็คือถ้า
จะตี
ฝ ถ้าฝันเห็นเพื่อนคนนี้นะ ก็คือจะไม่ออกอายุเลย
ไม่หยอกนะคะจะไม่มาอายุเขา
อืม ครับ
ถ้าอายุเขาอยู่ประมาณยี่ยี่สี่ยี่ห้าประมาณนี้ช่วงที่เขาตุย
ค่ะ
ครับ
นะคะที่เขาตุย
อืมครับก็
แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกเป็นโตเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
งวดนี้
อืม
เขานี่มาบอกเป็นโตเลย
ครับ
นะว่าขายอ้าวเห็นแต่งตัวซะสวยงามเนาะ
ครับ
<laughs> อ่าขายให้อะซื้อขายให้ในเด้อขายเออเอาเดี๋ยวกูขายให้ห้าสิบบาท
เออครับ
อืมค่ะ
ก็คือตอน ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย หมอกุ๊กก็ค่อนข้างจะสนิทกับเพื่อนคนนี้
จะสนิทเพราะว่าเรียนด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะแต่คนคนนี้ที่ห้ามไม่ให้เข้ากรุงเทพด้วย
ครับ อ๋อ
อืม
นะคะคือเขาไปเจอสิ่งที่ไม่ดีในในเมืองกรุงเนาะ
ครับ
เขาก็ไม่อยากให้เราไปเจอแบบนั้น
ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วเขา เขาเป็นอะไรเสียชีวิตค่ะพี่กุ๊กไก่
เขาเป็นเขามีเลือดบวกนะคะแฟนนำมา
อืม
อืม
อ๋
ค่ะ
ติดจากแฟน
อ ครับ
นะคะเพราะว่าเขาติดเขาก็ไม่รู้หรอกลูกชายเขาก็คนเล็กเขาก็ติดก็ตุยไปแล้ว
อื
อืม
มครับ
นะคะมันเป็นเขาบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวไปเจอแบบนี้เขา
อ๋อ
ค่ะ
เออเขาก็กลัวเราไปเจอเหมือนเขา
ครับ ครับผมก็ด้วยความที่ว่าห่วง
อืม
ห่วงเพื่อนเนาะ
ใช่
ขนาดเสียชีวิตไปแล้วนี่ยังกลับมาบอกโชคบอกลาภหมอกุ๊ก
ขน ขนาดว่าขนาดมานั่งมานั่งเล่นกับเรานะขนาดอยู่เตียงเดียวกันแท้ๆนั่งเงี้ยเขาจะอยู่มุมนู้นเลยนะเขาจะไม่น่านั่งใกล้เขากลัวแบบมันมาติดเรานะเขาก็อยู่ไกลๆเลย
อืม ครับ
ค่ะ
คือมันไม่อย่างนั้นหรอกแต่ความห่วงเนาะกลัวเขาก็กลัวเราแบบนี่เขา
ครับผม อืม ครับ ก็คือตอนที่ว่าเพื่อนหมอกุ๊กยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ยัง ก็ยังดีเนาะถ้าเสียเสียไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นห่วงเป็นใยมาบอกตัวเลขอีก
ยังดี ใช่ก็ยังเป็นห่วงอยู่
เออ มาบอกโชคลาภอีกนะ
อืม
บอกชัดเจนเดะงวดนี้เนาะ
ครับ
บ่แน่
เออ
ก็ยังขนาดตื่นมาได้อะไรมาบอกยังห้าสิบคือสิว่าห้าสิบ
นะคะ ค่ะ
อืม
ราพูดถึงราคาซื้อนะหลักพันนะที่ที่ซื้อนะค่าของที่ที่เขามาขายนะตามที่เรานี่
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
หลักพันแต่เขาจะมาขายให้เราแค่ห้าสิบเรายังงงอยู่ห้าสิบนี่แหละ
อืมครับ
นะคะแล้ว
มาบอกเป็นนัย ๆ นะคะ
แมน
เออ ครับ
บัดนี้ก็สิมีคำนวณเนาะที่จากที่
ครับ
ค่ะ
เลขคำนวณ
ครับ
นะคะคำนวณออกออกมาได้นะคะก็จะเป็นหนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
นะคะ
อื
หนึ่งที่คำนวณได้ถ้า
มครับหนึ่งห้าสี่
ถ้าเราจะจับคู่ตามที่หมอกุ๊กนะที่หมอกุ๊กจับคู่ก็จะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งสี่แล้วก็ห้าสี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะที่จะจับคู่
ครับครับผม
นะคะเพราะว่างวดไอเด็กเข้าก่อนนะคะปล่อยมันมันหลายโหด
ครับ อืมครับ
อืมแล้วเลขวิ่งล่ะคะ
เด็กวิ่งก็จะเป็นมีหนึ่งมีสี่เหมือนกันมีสี่มีห้าเหมือนกันคือว่าจับกอดคอกันเลย
อ๋อ มี หนึ่ง กับมี สี่
ค่ะมีหนึ่งมีสี่มีห้านะคะอันนี้อันนี้หมอหมอกุ๊กจับกอดคอกันเลย
ครับ ก็คืองวดก่อนหมอกุ๊กให้ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนาะ เลขวิ่ง
ใช่
ก็คือมา
แต่
ศูนย์
วันนี้หนึ่งยังยังยังอยู่
ครับ
นะคะแต่เลขวิ่งงวดที่แล้วนั้นเข้าก่อนนี้หมอกุ๊กชอบศูนย์เนาะที่นี่ไปใช่ไหมชอบศูนย์
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มาศูนย์อยู่แต่ว่าได้กลับหัวเลขเก้าศูนย์
ครับผม อ๋อ ทีนี้พอดีวันนั้นมี มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาถาม บอกว่ากำลังจะล้มละลายเนาะ ก็เลยบอกว่าให้ใครช่วยได้บ้าง แอดมินก็เลยให้เบอร์หมอกุ๊กมาเนาะ ไม่รู้ว่าคุณแม่ได้โทรมาหรือเปล่า แบบโทรมาขอความช่วยเหลืออย่างงี้นะครับ ให้หมอกุ๊กเป่าให้อย่างงี้ครับ
อืม
จะได้แบบ เออ มันจะได้ผ่านเรื่องนี้ไปแบบโดยง่ายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมีมีมีโทรมาค่ะแต่แต่ยังไม่ได้เป่า
อ๋อ
นะคะคือหลังจากที่เขาว่าติดดูจากช่องน้องนิว
ครับ
นะคะเขาว่าไม่อยากจะเป่าเดี๋ยวแม่พร้อมก่อนคือมาปรึกษาก่อนโทรไปถามนิวอยู่เขาว่าอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเมื่อวานก็มีท่านหนึ่งจากที่ไม่เคยดูช่องน้องนิววันนั้นเขาเขาเลื่อนไปนะคะไม่รู้เขาไปเห็น
ครับ ครับ
อืมเขาไปเห็นเขาไปดูพอไปดูปุ๊บเขาเห็นหมอปุ๊บ
ค่ะ
ก็โทรมาเมื่อวาน
อื
นะคะ คืนนี้เขาว่าเขาจะปัดเป่า
ม ครับ
เขาอยู่อะไรนะ ไอ้ฮอลแลนด์
อ๋อ
นะคะ เขาอยู่ประเทศฮอลแลนด์
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศนะครับ
อยู่ต่างประเทศนะคะ เขาว่ามาจากช่องน้องนิว
ครับ
นะคะถ้าส่วนมากที่โทรเข้ามาคือมาจากช่องน้องนิว
ครับผม เนาะก็
นะคะมาปรึกษานะว่าเราจะต้องทำยังไงนะความปังความอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะบอกเขาอยู่ก็มีบางท่านคือว่าปัดเป่าแล้วนะคะ
ครับ
เสริมดวงแล้วทำไมไม่ดีขึ้น
ครับ
ต้องดูและบุญและกรรมเราด้วยนะคะแต่ละคนบางครั้งอาจบางคนว่ามาช้า
ครับ ครับ
บางคนก็คือแค่ครั้งเดียว ก็ได้ผลนะคะก็เห็นก็ได้เนาะเพราะว่าบุญเรากรรมเรามันไม่เหมือนกันเนาะจะเอาครั้งเดียวคือเป็นเศรษฐีเลย
ครับ ครับ ครับ
มันมันก็คงไม่ได้เนาะจะไปฝืนกรรมเกินไป
จะให้แบบ อืม ถ้าจะให้แบบมันขึ้นไวทันตาเลย มันก็ไม่ ไม่ใช่เนาะเพราะมัน
ใช่แต่ว่าพอเราได้ไปแล้วสิ่งที่เราจะรับมันไม่คุ้มกับที่เราจะนี่เนาะมันจะเสีย
ครับ
มันจะแบบถ้าเราได้หลักแสนมาอย่างเงี้ยเราจะต้องถึงขั้นที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเสียชีวิตเรายอมไหม
ครับ
นะคะ ก็เลยบอกเขาก็อ๋อ
ครับ
นะคะ
ก็คือเราอาจจะไม่ได้โชคลาภในงวดนี้ หรือว่างวดถัดไปเลย แต่ว่าทางเรื่องด้านการงาน
ค่ะ
ทางด้านสุขภาพงี้ เราก็อาจจะได้โดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างงี้เนาะ
ใช่ แต่บางบางคนบางท่านนะคะคือว่าเขาอยากจะได้โชคได้ลาภนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่โชคลาภเขาไม่ได้นะ แต่ครอบครัวกลับมาสามัคคีกันคือดีกันนะคะ
อืม
คือกลับมาแบบเข้าใจกันนะคะ ในครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้น
ครับ
นะคะ เขาว่าว่าโอ๊ยโชคลาภไม่นี่แล้วครอบครัวรักกันแม่ก็ดีใจแล้ว
อืม ครับโชคลาภไม่ต้องการแล้ว
นะคะท่าน
ขอแค่ครอบครัวดีกันเนาะ รักกันสามัคคีกัน
ใช่ นะคะไม่ไม่ได้อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
นะครับ
อืมค่ะ
นะคะ
อืม ครับ มันก็เป็นเหมือนแบบเรา การปัดเป่า พอทำไปให้เราสบายใจแล้ว มันก็ ส สิ่งที่ว่าจะเกิดขึ้นกับเราน่ะ ก็เกิดอยู่กับบุญวาสนาของเราด้วย อย่างงี้เนาะ
ใช่
อืมครับ
ขนาดหมอหมอกุ๊กเองยังปัดเป่าให้กับตัวเองไม่ให้หมอพานปัดเป่าให้
ครับ
นะคะ เพราะว่าเราปัดเป่าเราช่วยเขาเนาะเหมือนเราจะไปโดนเอฟเฟกต์รับเอฟเฟกต์จากเขาด้วยนะคะกรรมของแต่ละคน
ครับ ครับ
วันนั้นก็ได้มาถอดไข่ถอนพิษให้กับตัวเองนะคะเรียนออกมาก็ถึงดำเลย
อืม
เออ
นะคะ ได้ทำสองรอบเนาะมันมันปวดตรงหน้าอก
ค่ะ
อืมครับ
นะคะ ตรงเต้านะคะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ครับ เพราะว่าหมอกุ๊ก ครับ หมอกุ๊กก็ทำให้หลายคนเหมือนกันเนาะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องที่มาแบบปัดเป่าเกี่ยวกับหมอกุ๊ก อย่างเงี้ย กับหมอพานเนาะ
ค่ะ
มาหลายท่านเหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ ก็คนที่ประสบความสำเร็จก็เห็นมีเยอะเหมือนกัน
ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่ว่ามาทำกับหมอกุ๊กอะเนาะ
ที่สำเร็จก็มีเยอะ
อืม
นะคะก็ได้ตัวเด็ดตัวอะไรไปบ้าง
ครับ อา ก็ ก็มีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กอยู่หลายคนเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> นะ
เอ่อก็คือว่าเลข เลขธูปที่บูชาจากหมอกุ๊กกับหมอพานไปก็ถูก งวดก่อนก็ถูกหลายท่านเหมือนกันเนาะ
ก็ถูก ก็ถูกก็ที่ว่าหกไอ้หกศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ก็เข้านะที่เลขที่ว่าจุดธูป
ครับ
นะคะ แต่ต้องต้องไปตัดเอานะจับคู่เอานะคะเข้า
ครับ เออครับ ครับ
นะคะ พอดีแต่น้องน้องนิวมาก่อนเนาะ
ครับ
นะคะมาได้ส่งให้
ครับ แล้วก่อน
แต่
ก่อนหน้านั้น ก็คือมีคนบูชาเลขธูปจากหมอพานกับหมอกุ๊กไป ก็ไปถูกอีกเนาะ
ไปถูกอีก
ไปถูกเลขเก้าสอง เอ๊ย เลข ห้าสอง
ห้าสองนะคะคือก็ส่งพอรู้ว่าถูก
อืม
แม่ก็ส่งเป็นขิงดอง แล้วก็เป็นปลาแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลาหมึกส่งมาให้นะคะน้ำจิต
อืมครับผม
ค่ะ
น้ำใจ
ครับผม พอเป็นมีโชคมีลาภจากหมอกุ๊กกับหมอพานเนาะ
ใช่แต่ทุกวันนี้ก็ทักมาก็ขอบคุณนะคะ
อืม
ฝากขอบคุณนะคะแล้วก็เห็นฝากขอบคุณน้องนิวด้วย
ครับ
เพราะว่ารู้มาจากน้องนิวนะคะก็มีหลายท่านนะคะ
ครับ
ที่โทรมาบอกว่าฝากคิดถึงด้วยโทรไปหาไม่รับ
<chuckles> ครับผม
<laughs> ล่าสุดเขาก็โทรมาถามอยากขอเบอร์น้องนิวเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
อืมก็เลยว่าติดตามเลย ติดตามน้องนิวไว้เลยนะคะน้องสายไม่ว่างหรอก
ครับครับผมกด ครับผม กดติดตามไว้เลยเนาะ
บางทีขับรถเนาะ
เออ กดติดตามไว้เลยเนาะ
นะคะ อืม ติดตามสสุขจะดูอะไรก็ติดตามไว้นะคะ
นะครับ
ค่ะ
เผื่อมีเด็ดๆเนาะ
ครับผม อืม ครับ แล้วก็อยาก ถ้าอยากแบบปัดเป่ากับหมอกุ๊ก หรือว่ากับหมอพานนี่ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรเนาะนะครับหลัก
ค่ะ
ๆ จะลงแต่เบอร์โทรของหมอ หมอกุ๊กกับหมอพาน ของเบอร์แอดมินไม่ค่อยได้ลงนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ติดต่อกับหมอพานกับหมอกุ๊กโดยตรงเลยเนาะ อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรนะครับ หรือว่าอยากจะปัดเป่านะครับ ก็ให้โทรมาคุยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ไป ยังไงก็ขอขอบคุณหมอกุ๊กมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะเฮงๆปังๆ
ขอบคุณครับ
ดังๆรวยๆ เด้
ครับสา
อ
สาธุนะคะ
ธุ ๆครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพี่กุ๊กไก่นะคะ หนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์ เป็นสูตรแล้วก็ความฝันนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ